แนะนำจากใจจริงด้วยความรักเลยค่ะ ความไม่รู้นี้นะคะอาจจะทำให้คุณพลาดโอกาสในการเจอคนดีๆได้ สำหรับสาวๆที่เล่นอยู่ในเว็บไซต์หาคู่ในเครือของ Cupid Media นะคะ อย่างเช่น Thai Cupid Asian Dating International Cupid ซึ่งเป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งเลยนะคะ ที่สาวไทยเจอคนคุณภาพมากที่สุดเลยค่ะ ครูตาลเองและเพื่อนๆในเพจหลายร้อยคนค่ะ พวกเราก็เจอคู่เจอคนคุณภาพจากเว็บไซต์เหล่านี้ หลายคนนะคะพลาดโอกาสดีๆ เนื่องจากว่าไม่ทราบแล้วก็เข้าไปใช้งานในแอปพลิเคชันนะคะ และหลายคนก็ไม่รู้ว่าคำว่าแอปกับเว็บไซต์ต่างกันอย่างไร ครูตาลจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ รวมถึงบอกสิ่งที่คุณพลาดและวิธีการย้ายการใช้งานจากแอปมาเล่นในเว็บไซต์นะคะ จะทำได้อย่างไร ข้อแตกต่างระหว่างการใช้งานในแอปกับเว็บไซต์ก่อนนะคะ การใช้งานในแอปก็คือเราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเข้ามาติดตั้งในมือถือ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปเล่นใช่ไหมคะ หน้าจอมือถือของเราก็จะโชว์ลักษณะแบบนี้
นั่นคือเราจะเข้าผ่านแอปที่ได้ทำการติดตั้งในมือถือไปแล้ว และคลิก ล็อกอิน เพื่อป้อนอีเมลกับรหัสผ่านของเรา และเมนูการใช้งานในแอปนะคะ ก็จะมีแบบเบื้องต้นค่ะ นั่นก็คือเมนูน้อยมากแล้วก็ไม่ได้ละเอียดเมื่อเปรียบเทียบกับเว็บไซต์นะคะ ในแอปจะไม่มีเมนูที่ช่วยจับคู่หรือ match คนที่ใช่ให้กับเรา รวมทั้งเมนูต่างๆที่ช่วยให้เราค้นหาคนที่ใช่ได้ง่ายก็ไม่มีค่ะ
จะเห็นได้ว่าเมนูต่างๆมีน้อยมาก แล้วก็มีตัวเลือกในการเล่นอย่างจำกัดนะคะ การเข้าถึงข้อมูลต่างๆนะคะ ยังไม่ละเอียด สำหรับคนที่เคยเล่นทั้งสองแบบนะคะ จะรู้ได้เลยแล้วก็จะติดใจการใช้งานผ่านเว็บไซต์นะคะ เพราะว่าการใช้งานผ่านเว็บไซต์ค่ะ เราจะเข้าใช้งานผ่าน Google หรือ Google Chrome นะคะ ที่อยู่ในมือถือของเราจะโชว์ลักษณะแบบนี้นะคะ
คลิกเลือกอันใดอันหนึ่งได้เลยค่ะ
หากเราไม่เคยมีประวัติการเข้าใช้งานนะคะ ก็เข้าไปค้นหาในแถบการค้นหาพิมพ์คำว่าไทยคิวปิดเข้าไปค่ะ
หากต้องการเมนูภาษาไทย เลื่อนมาเว็บไซต์ที่สองที่มีรายละเอียดเป็นภาษาไทยตรงนี้นะคะ จะเป็นเมนูภาษาไทย
พอเข้ามายังเว็บไซต์ค่ะ เราจะเห็นแถบด้านบนนะคะ เป็น ดับเบิลยู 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 นี่แหละค่ะ คือคำว่าเว็บไซต์ คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยคิวปิด นี่คือชื่อ ยู อาร์ แอล คือที่อยู่ address ของเว็บไซต์นะคะ เราจึงเรียกว่าเข้าเล่นผ่านเว็บไซต์ คุณจะได้เห็นหน้าจอเมนูการใช้งานแบบเต็มค่ะ แทบจะเปรียบเสมือนการเล่นผ่าน พี ซี โน้ตบุ๊ก iPad หรือแท็บเล็ตเลยนะคะ แม้ว่าเราเล่นผ่านมือถือ
หลังจากนั้นกดล็อกอินที่มุมบนขวา ใส่อีเมลและรหัสผ่านเดิมของคุณได้เลยค่ะ ติ๊กเลือกว่าล็อกอินไว้ตลอดเวลา หากเล่นผ่านมือถือของตัวเอง มือถือของเราจะได้จดจำรหัสนี้ไว้นะคะ และกดที่ปุ่มล็อกอิน
จะเห็นได้เลยว่าเมนูต่างๆอะค่ะ มีความคล้ายกันแต่มีความละเอียดมากกว่าค่ะ ทั้งเมนูลัดในแถบแสดงตรงนี้ หรือเมนูหลักแถบด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ ซึ่งเมนูหลักเหล่านี้แหละค่ะ เราสามารถใช้ประโยชน์จากเว็บไซต์นี้อย่างมากมายมหาศาลในการหาคู่ในการค้นหาคนที่ใช่ได้อย่างมากเลย ครูตาลจึงบอกว่าคนที่เล่นในแอปอะค่ะเสียโอกาสมาก และคนก็อาจจะพลาดโอกาสในหลาย ๆ ครั้งในการเจอคู่เจอคนที่ใช่ไปแล้ว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่อัปเกรดสมาชิกอะค่ะ หลาย ๆ เมนูหลาย ๆ ตัวเลือกการใช้งานนะคะ สามารถเล่นได้เฉพาะในเว็บไซต์แบบนี้เท่านั้น ในแอปไม่มีค่ะ และในเว็บไซต์เนี่ยค่ะ ยังมีเมนูที่เราสามารถเชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์ในเครือของ Cupid Media ด้วยนะคะ ครูตาลอยากจะแนะนำว่าหากอยากจะเชื่อมโยงโปรไฟล์เดิมไปยังเว็บไซต์อื่นๆ ให้เข้าเล่นผ่านเว็บในเครือ Cupid Media นะคะ เนื่องจากว่ามีเจ้าของใหม่นะคะ มาขอซื้อไทยคิวปิดไปนะคะ เขาก็จะแนะนำเว็บไซต์อื่นๆ ที่มีชื่อคำว่าเดทหรือ dating ลงท้ายนะคะ แต่ครูตาลนะคะก็ยังแนะนำแล้วก็เชียร์เว็บไซต์ในเครือ Cupid Media อยู่นะคะ โลกของเราอะค่ะเปลี่ยนไปทุกวันแล้วก็เปลี่ยนไปเร็วมากๆ เหมือนเว็บไซต์นี้ก็เหมือนกันนะคะ ครูตาลจึงอยากจะชวนให้รีบทำรีบเล่นนะคะ แล้วโอกาสต่างๆอะค่ะมันไม่รอเราอะค่ะ เราต้องรีบเข้าหาโอกาสเสมอ เหมือนเมื่อก่อนนะคะ การอัปเกรดสมาชิกอะมีแค่สองระดับแบบทองกับแบบแพลตินัม แต่ทุกวันนี้ค่ะ มีการเพิ่มระดับแบบเพชร ซึ่งเป็นระดับที่เราต้องจ่ายแพงกว่าในการเข้ามาเล่นแล้วก็ค้นหาคนที่ใช่ สำหรับคนที่เล่นไปก่อนแล้วก็คือได้ประโยชน์ไปเต็มๆเลยค่ะ แต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทุกวันนี้ก็ยังไม่สายค่ะ ต้องเรียนรู้ต้องรีบทำนะคะ เพราะในวันข้างหน้าค่ะ ในทุกๆวงการนะคะ ก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปใหม่ๆเรื่อยๆอยู่อย่างแน่นอน ส่วนเหตุผลที่ว่าแล้วทำไมจึงมีแอปพลิเคชัน หากการใช้งานในเว็บไซต์นั้นดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าเว็บไซต์ ThaiCupid และเว็บไซต์ในเครือของเขาอะค่ะมีมานานหลายสิบปีแล้วค่ะ และเริ่มเดิมทีอะค่ะ เขาให้บริการในรูปแบบของเว็บไซต์ ก็คือ ดับเบิลยู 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 แบบนี้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นระบบหรือเมนูการใช้งานแบบเว็บไซต์นะคะ จึงจะเป็นแบบเต็มรูปแบบ แล้วก็การใช้งานเสถียร ครูตาลใช้งานเองหรือว่าสอนพี่ๆนะคะในเพจเนี่ยค่ะ ครูตาลก็ใช้งานผ่านเว็บไซต์มาตลอดไม่เคยพบปัญหาเลย และในภายหลังต่อมาเว็บไซต์ก็เลยพัฒนาเป็นแอปพลิเคชัน ที่เราสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งในมือถือนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงที่เขากำลังพัฒนาระบบในแอป ถ้าให้ครูตาลเรียกง่ายๆนะคะ ระบบการเล่นการใช้งานในแอปเนี่ยค่ะ จึงเป็นเหมือนแบบย่อ เมนูต่างๆจึงไม่โชว์ และเราจึงไม่สามารถเล่นได้แบบเต็ม ซึ่งต่างจากแบบเว็บไซต์ และด้วยหลายๆเหตุผลนะคะ ครูตาลจึงแนะนำจากใจจริงด้วยความรักเลยค่ะว่าอยากให้เล่นผ่านเว็บไซต์นะคะ เราจะสามารถเข้าถึงข้อมูลแล้วก็ได้ประโยชน์ คุณจะได้ไม่เสียสิทธิ์ต่างๆในการหาคู่ค่ะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ การย้ายการใช้งานจากแอปมายังเว็บไซต์ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่เข้ามายัง Google หรือ Chrome ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ลักษณะแบบนี้ในมือถือของเรา เมื่อเข้าไปหากไม่เคยมีประวัติการค้นหา ก็พิมพ์แถบค้นหาคำว่า ThaiCupid หรือหากคนที่มีประวัติการค้นหาอยู่แล้วก็จะโชว์ยังประวัติว่ามีสัญลักษณ์เว็บไซต์นะคะ ThaiCupid อยู่ในนี้ก็คลิกจากตรงนี้ได้เลย ให้เลือกล็อกอินที่แถบมุมบนขวา พอเจอหน้าจอแบบนี้ค่ะ ก็ให้เราป้อนอีเมลและรหัสผ่านเข้าไป หากเล่นผ่านมือถือของเราเอง ติ๊กเลือกถูกตรงนี้ว่าให้ล็อกอินไว้ตลอดเวลา แล้วก็กดล็อกอินเข้าไปใช้งานได้เลยค่ะ และสำหรับคนที่มีโปรไฟล์สร้างโปรไฟล์ด้วยตัวเองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ และอยากเรียนเทคนิคการเล่นการใช้งานเว็บไซต์ ThaiCupid และเว็บไซต์ในเครืออย่างจริงจังนะคะ สามารถเล่นได้หลายๆเว็บไซต์ในครั้งเดียวกันเลยนะคะ เพื่อให้เราอะค่ะมีตัวเลือกมากยิ่งขึ้น ครูตาลรับสมัครคนที่ตั้งใจจริงจังแล้วก็เอาจริงในเรื่องนี้นะคะ เข้ามาร่วมกลุ่มเรียนที่ครูตาลมีวิดีโอสอนอยู่นะคะ ซึ่งมีเนื้อหาทั้งหมด สิบ คลิปวิดีโอ เป็นเนื้อหาที่สำคัญจำเป็นมากๆ แล้วก็ช่วยได้มากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เอาจริงในเรื่องของการหาคู่ต่างชาติ แล้วก็อยากได้คนดีมีคุณภาพ ครูตาลบอกวิธีการใช้เคล็ดลับการใช้เมนูต่างๆ
ส่วนแรกก่อนนะคะที่เราจะเห็นโอ้ตรงนี้นะคะ กลุ่มคนที่เราควรเลือกคุย
วิธีการพิจารณาว่าคนไหนเราควรเลือกคุยไม่ควรเลือกคุย พิจารณาว่าโปรไฟล์แบบนี้มีเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นสแกมเมอร์ คุณจะได้ไม่เสียเวลาคุย
คลิปที่ เจ็ด ค่ะ นานแค่ไหนกว่าจะเจอคนที่ใช่ โปรไฟล์ที่น่าจะเป็นสแกมเมอร์ หาต่างๆที่คนมักจะเจอ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเมนูทั้งหมดมีอะไรบ้าง และมีประโยชน์และการใช้งานอย่างไร
รวมทั้งเทคนิคต่างๆที่อัปเกรดในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ที่จะช่วยให้คุณเจอคนที่ใช่ได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ กลุ่มสอนออนไลน์นี้นะคะ มีเนื้อหาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ หากคุณสะดวกเมื่อไหร่ก็เข้าไปเรียนรู้เทคนิคได้ง่ายๆ จะเรียนรู้เมื่อไหร่จะเรียนกี่ครั้งก็ทำได้เต็มที่เลยค่ะ และเมื่อมีเนื้อหาอื่นๆ อัปเดตเพิ่มเติมมีข้อมูลดีๆ ครูตาลก็มาอัปเดตเนื้อหาให้อยู่เรื่อยๆค่ะ การเข้าเป็นสมาชิกในกลุ่มนี้นะคะ โดยปกติแล้วมีค่าบริการ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ
พิเศษเดือนแห่งความรัก ตั้งแต่วันนี้ถึงเดือนกุมภาพันธ์
ครูตาลลดให้พิเศษเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เรามักจะพูดว่าโอกาสดีไม่ได้มีบ่อยๆ ใช่ไหมคะ และหลายๆ ครั้งในชีวิตของเราก็มักจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นโอกาสใดๆที่เข้ามาหรือผู้คนที่เข้ามาที่ใช่อะค่ะ เราต้องรีบคว้าให้ทันค่ะ หากสนใจรับนะคะ สามารถทักข้อความ direct โดยตรงหาครูตาลทางเพจได้เลยค่ะ